นานมาแล้วในสวรรค์ชั้นไตรตรึงเหล่าเทพได้รับคำพยากรณ์ว่าอสูรผู้สร้างความเดือดร้อนแก่สวรรค์จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์เพื่อชดใช้กรรมและปลดปล่อยพลังเดิมกลับคืนไปยังแดนทิพย์ อสูรเหล่านั้นคืออัดดอวาสุเทพวายุทั้งแปดผู้เคยล่วงเกินฤาษีวสิสทจนถูกสาปให้ไปเกิดบนโลกมนุษย์ แต่เทพทั้งแปดวาสุไม่อาจทนทุกข์บนโลกนานได้ พวกเขาจึงวิงวอนพระแม่คงคาผู้เป็นเทพีแห่งสายน้ำและความบริสุทธิ์ให้ลงไปเกิดเป็นมารดาของพวกเขา เพื่อว่าเมื่อเขาเกิดมาแล้วนางจะปลดปล่อยให้เขาหลุดพ้นจากคำสาปอย่างรวดเร็วโดยการส่งวิญญาณกลับสู่สวรรค์ทันทีที่ลืมตาดูโลก พระแม่คงคาเมตตาและรับปาก ค่ำคืนหนึ่งบนผืนน้ำอันสงัดแม่น้ำคงคาไหลเอื่อยราวกับมิวมาหายใจของตนเอง หมอกสีเงินค่อยๆคลุมผิวน้ำและตรงกลางนั้นหญิงสาวผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากละอองหมอก ผมของนางยาวสลวยราวสายน้ำสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ พระเจ้าสารตนุมองนางแทบลืมหายใจ มีบางสิ่งในนางลึกลับลึกเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ พระเจ้าสารตนุกล่าวถามว่าท่านคือใครเหตุใดงามราวสายน้ำเช่นนี้ หญิงลึกลับข้าเป็นเพียงหญิงพเนจรสายน้ำพาข้ามา แต่ในดวงตาของนางซ่อนความเศร้าบางอย่างที่ไม่มีใครอ่านออก ไม่นานพระเจ้าสารตนุก็ตกหลุมรักนางและนางรับรักด้วยเงื่อนไขประหลาด ผู้หญิงลึกลับกล่าวว่าหากพระองค์ต้องการข้าข้ามีเพียงข้อเดียวจงอย่าถามสิ่งที่ข้าทำจงอย่าขัดข้าไม่ว่าข้าจะทำสิ่งใดพระเจ้าสารตนุกล่าวว่าแม้ฟ้าจะมืดมนเพียงใดข้าก็จะไม่ถามไม่นานนางก็มีโอรสองค์แรกคืนที่โอรสองค์แรกเกิดขึ้นฝนโปรยเบาๆนางยกเด็กทารกขึ้นอย่างทนุถนอม แต่แทนที่จะอุ้มกลับเข้าวังนางกลับเดินไปยังแม่น้ำคงคาภายใต้แสงดาว พระเจ้าสารตนุกล่าวพึมพำนางจะไปไหนในยามค่ำเช่นนี้ พระองค์แอบตามอย่างเงียบๆฝีเท้าของพระองค์หยุดกึกนางค่อยๆวางเด็กลงบนผืนน้ำจากนั้นปล่อยให้สายน้ำพาเด็กหายไปเงียบสนิท ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงครวญมีเพียงสายน้ำเอื้อมรับอย่างสงบพระเจ้าสารตนุแทบจะร้องถามแต่คำสัญญากลับรั้งริมฝีปากของพระองค์พระนางคงคาหันมาท่านเห็นแล้วแต่ยังเงียบขอบคุณ ดวงตาของนางสะท้อนแสงจันทร์งดงามแต่เศร้าลึกจนน่าขนลุกหลายปีผ่านไปนางให้กำเนิดลูกอีกหกคนและทุกครั้งนางทำเหมือนเดิมอุ้มเด็กไปที่แม่น้ำเดินลงไปช้าๆสายน้ำแยกออกเหมือนรู้จักนางแล้วนางก็ปล่อยเด็กลงในอ้อมแขนของสายน้ำ ทุกครั้งพระเจ้าสารตนุเฝ้ามองจากไกล หัวใจบีบเจ็บ แต่ไม่อาจเอ่ยถาม ชาววังกระซิบกระซาบว่านางเป็นแม่ปีศาจ แต่พระองค์รู้ดวงตาของนางไม่เคยมีความชั่วร้าย มีเพียงความจำยอมบางอย่างที่สั่นสะเทือนหัวใจ คืนที่เด็กคนที่เจ็ดถูกปล่อยสู่สายน้ำ พระแม่คงคายืนเงียบอยู่ริมฝั่งนานผิดปกติ คล้ายกำลังขออภัยบางสิ่งบนฟากฟ้า พระเจ้าสารตนุรู้ว่านางกำลังจะทำสิ่งเดิม หัวใจของพ่อผลักเขาออกจากกรอบของสัญญา พระเจ้าสารตนุร้องลั่น พอแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้นางฆ่าลูกข้าอีก พระแม่คงคาค่อยๆหันกลับ แววตาของนางสั่นไหวเหมือนผิวน้ำต้องลม และรอยยิ้มของนางทั้งเศร้าทั้งโล่งใจ ในที่สุดพระองค์ก็ถาม สายน้ำเบื้องหลังนางเริ่มไหวอย่างผิดปกติ หมอกลอยขึ้นรอบตัวนาง แสงจันทร์สะท้อนนางจนดูไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เด็กทั้งเจ็ดไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาคือวิญญาณแห่งวาสุเทพวายุทั้งแปดที่ถูกสาปให้มาเกิดบนโลกมนุษย์ ข้ามาเพื่อปลดปล่อยพวกเขาจากคำสาป พระเจ้าสารตนุแทบยืนไม่อยู่ เสียงสายน้ำรอบตัวดังก้องเหมือนรับรู้ความจริง แล้วเด็กคนนี้เลือดเนื้อของข้าล่ะ เขาคือวาสุผู้แบกกรรมหนักที่สุด เขาต้องอยู่บนโลกเพื่อชดใช้ แต่เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกาลยุค และชะตาของเขาจะสั่นสะเทือนสองราชวงศ์ นางเดินไปวางเด็กไว้ในอ้อมแขนของพระองค์อย่างอ่อนโยน ท่านรักข้ามากแต่ความรักของน้ำย่อมไหลกลับสู่ที่ของมัน หมอกค่อยๆกลืนร่างของนาง และสายน้ำก็พานางหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงเสียงก้องกังวาน ลูกคนนี้จะมีนามว่าเดวันรส ผู้ที่ภายหลังโลกจะรู้จักเขาในชื่อภีษมะ สายน้ำไม่เคยเผยความลับนานเกินไป ตั้งแต่วันนั้นแม่น้ำคงคาก็ไหลเอื่อยเหมือนเคย แต่ทุกคืนที่พระเจ้าสารตนุเดินผ่าน สายน้ำจะส่องประกายเหมือนกำลังมองต่อ ราวกับยังมีเรื่องราวมากกว่านั้นที่สายน้ำเก็บซ่อนไว้